ร็อกเกินบรรยายฮิซากิ X คายะสุดลงตัวปลุกโสตประสาทดนตรีแฟนเพลงไทยให้ลุกโชน มันครบเครื่องแบบพุ่งทะยานกับการผสานกันอย่างลงตัวของ HIZAKI ฮิซากิจากวงจัปปิเตอร์และคายะ คายะสองศิลปิน J-Rock สไตล์ Visual Kei Visual Kei กับคอนเสิร์ตแรกในประเทศไทย HIZAKI X คายะ Grace Addict in Bangkok ที่จัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาณเมอร์ฟ็อกไลฟ์เฮาส์ โดยสองผู้จัด partner J-Rock Encryption J-Rock Encryption และ T-Square Entertainment สำหรับ HIZAKI X Kaya Grace Addict in Bangkok เรียกว่าเป็นการรวมพลของคนรักในเสียงเพลงของทั้งสองศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นชาวเกรซ ชื่อแฟนคลับของ HIZAKI และ Addict ชื่อแฟนคลับของคายาเพราะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ซึ่งหลังจากเดินทางไปพบปะแฟนๆ ในหลายประเทศ พวกเขาก็ปักหมุดหมายมาที่ประเทศไทย ทำให้บรรยากาศในคอนเสิร์ตคึกครื้นตื่นเต้นไปด้วยแฟนๆ ที่แต่งตัวคอสเพลย์แบบจัดเต็ม เพื่อมารับ energy ความมันจากฮิซากิและคายะ เวลา1 ทุ่มตรงเป๊ะ เสียงดนตรีดังระรัวต้อนรับทุกคนเข้าสู่บรรยากาศความสนุกที่เรียกว่าเดือด กันตั้งแต่วินาทีแรกฮิซากิและคายะ ปรากฏตัวขึ้นมาบนเวทีด้วย costume ชุดแนวโกธิกที่ทั้งดูสวยงามเท่และลึกลับเรียกว่าแค่เห็นก็ทำเอาใจเต้นรัว พร้อมกับเปิดเวทีด้วยเพลงคามิล่าและ Vampire Requiem ก่อนที่ทั้งสองคนจะทักทายแฟนๆ ด้วยภาษาไทยว่า สวัสดีค่ะ และไปกันต่อแบบไม่พักให้หายใจกับเพลง GURENGE จากนั้นคายะ ก็มอบเวทีให้กับฮิซากิได้โซโล่กีตาร์แบบจัดเต็มกับ 2 เพลง Stella Maris และ Race Wish ที่มาแค่ดนตรีแต่ความเดือดระดับ 100 จากนั้นทั้งคู่ก็จัดเต็ม setlist เพลงที่เรียกว่าคัดมาเพื่อให้ทุกคนได้กระโดด โยกหัวให้สะบัดไม่ว่าจะเป็นเพลงจากวงจัปปิเตอร์และเพลงจากอัลบั้มที่ผ่านมาของคายะ รวมถึงเพลง cover ศิลปินรุ่นพี่ที่เล่นกันโหดสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น Rusty Nail Last Moment SODOMY Winlane Rose Curse of Rose OTOGIRISOU Setsubo Labyrinth ARCADIA และอีกสองเพลง encore ที่แฟนๆ เรียกร้องอย่างหนักแน่นอย่าง Pink Spider และ Rose Gel โดยตลอดระยะเวลาของการแสดงนอกจากเสียงร้องทรงพลังเทคนิคการเล่นกีตาร์ระดับเทพทั้งฮิซากิและคายะได้ดึงอารมณ์ของแฟนๆ ให้ hype ไปกับพลังการแสดงของพวกเขาโดยไม่ละสายตากับเสน่ห์ในแบบ visual kei ที่ผสานความร็อกเดือดของดนตรี และความงดงามในอารมณ์จนออกมาเป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบ และคอนเสิร์ตครั้งนี้นอกจากสองศิลปินที่มาโชว์พรสวรรค์แล้วยังได้ บิ๊กรุ่งโรจน์เลิศประสบสุข มือกลองชาวไทยจากวงเดซเบอร์และมือเบสอย่าง CERO มาร่วมผสมโรงบรรเลงให้คอนเสิร์ตครั้งนี้ลงตัวมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ต J-Rock ที่เต็มอิ่มมัน และร็อกเกินบรรยาย นอกจากนี้ CERO ก็ได้ประกาศข่าวดีให้กับแฟนๆวงจัปปิเตอร์ให้ทราบโดยทั่วกันว่าตัวเขานั้นได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับทางวงในฐานะมือเบสอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย งานนี้แฟนๆวงจัปปิเตอร์ก็ชื่นมื่นปลื้มปริ่มเป็นข่าวดีส่งท้ายปีกันเลยทีเดียว